ราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์จะเจอเนื้อคู่ มีนครับ
เนื้อคู่เนี่ยแปลว่าคนที่เห็นแล้ว ไม่ใช่แปลว่าหื่นนะ แปลว่าสบายใจสุขใจ อยากจะร่วมชีวิตด้วย แล้วเมื่อได้พบคบหาแล้วมันจะเกิดปรากฏการณ์อย่างหนึ่งคือร่วมทุกข์ร่วมสุข แล้วก็เกื้อกูลเป็นกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์กำลังในทุกสถานซึ่งกันและกัน แล้วคุณอย่าเอาสาระถะในทางโหราศาสตร์ว่าหมอลักษณ์บอกว่าจะเจอใครคือเนื้อคู่ลงเอยเลยไม่ได้ต้องดูให้ดี เพราะว่าคุณที่เกิดในราศีมีนนั้นนะครับที่ว่าจะเจอคู่เนี่ย เป็นคนที่จะได้คู่ลักษณะ หนึ่งคู่เป็นคนช่างพูดช่างเจรจา สอง คู่เป็นคนที่พูดจาไพเราะเพราะพริ้ง สามคู่เป็นคนที่ขยันทำมาหากิน สี่คู่เป็นคนที่มีความสามารถในการติดต่อสื่อสารคอมมิวนิเคต เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นประถมเหตุสำหรับชาวราศีมีนที่ยังเป็นโสด ยังเป็นโสดหรือเป็นพ่อไม้แม่ไม้ เจอเมื่อไหร่ เจอมาแล้ว เจอเมื่อไหร่ชัดๆเลยอีกครั้งเข้าไปใกล้ชิด close up กันมากขึ้นในช่วงประมาณสิบสองมีนาคมนี้เป็นต้นไป แล้วรีบลงเอย รวบหัวรวบหางแต่งงานให้ถูกต้องตามประเพณี ก่อนหกกันยายน นั่นแปลว่ามีโอกาสจะเป็นคู่แท้มากที่สุดส่วนรายละเอียดที่มากกว่านี้โปรดใช้วิจารณญาณในการพบคบหาคุยกันเอาเองเรียนรู้กันเอาเองเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์จะเจอเนื้อคู่ได้แก่ชาวราศีมีนฟันธงครับ
ไปอ่ะ
เอาจริงๆนะ แอฟริกาฝนตกมากเลยฝนไม่ตกเลยช่วงนี้ไม่มีน้ำแห้งแล้งโอ้ย
ไม่มีฝนไม่มีฝนเลย
ไม่มีฝนเลยโอ้ยหิวน้ำ
เวลาสมมติว่าเราเห็นพวกยีราฟมาเราจะส่งเสียงไอ้ยีราฟมา เออ